เหรียญ ร.9 ความนิยม ตลอดกาล FC จังหวัดกาฬสินธุ์ส่งมาขาย สวัสดีและยินดีต้อนรับ FC ทุกคนทุกท่านนะกลับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญ สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ ช่องของป.ปลาก็เปรียบเสมือนพ่อค้าคนกลางและ FC ฮะรับเหรียญจากบรรดาชาวนักสะสมต่างจังหวัดใช่ไหมฮะอ่ะจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ส่งมา แล้วป.ปลาก็มาเปิดกล่องเช็คดูเหรียญเสร็จก็ส่งเงินโอนเงินค่าซื้อเหรียญให้กับเจ้าของเหรียญเจ้าของกล่องทางต่างจังหวัด แล้วป.ปลาก็นำเหรียญเข้ามาลงสู่ EP ป.ปลามาขายเหรียญเพื่อจำหน่าย ขายแบ่งปันให้กับชาวไทยที่ ชอบสะสมเหรียญกระสาบประมาณนั้นแหละ FC เนาะอ่ะ ก็สวัสดีเจ้าของกล่องฮะกล่องนี้ส่งมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เป็นนักสะสมที่เคยส่งเหรียญให้ช่องของป.ปลาค่อนข้างจะต้องเรียกว่าประจำก็ว่าได้เนาะเป็นนักสะสมประจำในช่องของป.ปลาไปแล้วก็อ่ะ หากมีเหรียญครั้งคราวต่อไปก็สามารถพูดคุยกับแอดมินได้เลยโอเคนะฮะอ่ะป.ปลาขออนุญาตดึงกล่องดึงเหรียญออกจากกล่อง <laughs> ดึงเหรียญออกจากกล่องพูดครั้งแรกก็พลาดผิดเลย FC ฮะนะพูดครั้งต่อไปก็คงจะผิดพลาดนี่คือ FC ฮะกล่องเปล่านะซึ่งภายในไม่ได้บรรจุหมายเลขธนาคารมาเลย อ่ะเขาโอเคกับแอดมินแล้วนักสะสมได้ก็ส่งประจำนะ มาเดี๋ยวเราเปิดกล่องดูเหรียญกันเลย FC ฮะว่ามีเหรียญอะไรกันบ้าง เรามาดูชิ้นแรกก็มีอยู่2ชิ้นเนาะอ่ะวางแอบไว้เฉยเลย อ่ะมาดูชิ้นแรกกันก่อน FC เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยอ๋อนี่ไงใบหมายเลขธนาคารเขานะเนี่ยน่าจะประมาณนี้ FC หมายเลขบัญชีธนาคารแนบมาในกล่องบรรจุเหรียญด้วยแบบนี้ดี FC ใส่ซองมาก็ดีเนี่ยใส่ซองเหรียญมาเลยนะเวลาแอดมินเขาเช็คเสร็จปาปาเปิดกล่องเสร็จแอดมินเขาเช็คเสร็จปั๊บเดี๋ยวเขาจะโอนเงินให้ท่านโอเคไหม อ่ะชิ้นแรก FC ฮะ อ่ะแยกเป็นย่อยมาไม่ใช่ย่อยยับนะฮะ FC ฮะย่อยสวยงามด้วยย่อยสวยงามเลยสำหรับเหรียญวันนี้ก็ห่อนี้รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญ สมัยรัชกาลที่9 FC ฮะเป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่9อันนี้เป็นเหรียญ1 บาทพญาครุฑปี17 FC ฮะอ่ะเป็นเหรียญ1 บาทพญาครุฑปี17ก็ถือว่าเป็นสภาพค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวนะจะอยู่ในเกรดไหนเดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งกลับเองแต่ก็ยังไงก็เกินเกรดเหรียญผ่านการใช้งานปกติธรรมดาอยู่แล้วแหละนะโอเคนะใครที่มีฮะ FC ฮะสำหรับเหรียญ1 บาทพญาครุฑปี17ใครที่มีป.ปลารับซื้อนะฮะ ก็ผ่านการใช้งานแล้วก็ประมาณ20 บาทนะ ถ้าหากสวยขึ้นมาก็เป็น60 บาทไม่ผ่านการใช้งานนะถ้าสวยจัดจัดผิวเดิมวิ่งก็เป็น100เช่นเดียวกันนะเหรียญที่จะได้ราคา100ก็ต้องมีสภาพที่เต็ม เต็มร้อยนั่นแหละ FC นะเพราะว่าจำนวนการผลิตเขาเยอะเขาเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมาตลอดก็จริงแต่จำนวนการผลิตเขาเยอะเราจะเห็นว่าเหรียญปกติธรรมดานั้นซื้อขายกันแค่หลัก10ถึงหลักร้อยเท่านั้นเองไม่มีราคาหลักหมื่นหลักแสนนะสำหรับในช่องของปาปาหากเป็นเหรียญปกติธรรมดานะ ปาปาซื้ออยู่ประมาณนี้เองเอามาดูชิ้นที่2 FC ฮะชิ้นที่2เอาปาปาวางสักไกลเลยเนาะอยู่นอกกล้องแล้วอ่ะ <laughs> FC ฮะชิ้นที่2เป็นเหรียญครุฑ เขาเรียกครุฑข้างนะ FC อันนี้ครุฑข้าง ครุฑข้างปีพ.ศ. 2520 ก็ถือว่าเป็นสภาพที่ค่อนข้างดูดีนะเกินกว่าเหรียญผ่านการใช้งานสภาพเกรด C นะ FC ถ้าพูดถึงจากจริงๆแล้วเนี่ยนะ อ่ะเป็นสภาพที่สวยกว่าเกรด C จะอยู่ในเกรดไหนจะได้ราคาเท่าไหร่ FC ฮะเดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งกลับกันไปเองโอเคเนาะป้าปาไม่ค่อยจะฟันธงตรงนี้จะถามว่ารับซื้อยังไง ผ่านการใช้งานแล้วก็เป็นปีพ.ศ. 2520 ใช่ไหมผ่านการใช้งานก็เหรียญละประมาณ14 บาท15 บาทประมาณนี้แหละ FC เดี๋ยวป้าปาทำคลิปให้ดูใหม่นะไม่ต้องดูราคาเดี๋ยวก็ติดตามคลิปดีกว่าเดี๋ยวป้าปาทำคลิปรวดเดียวตรงนี้ให้ดูใหม่แล้วกันนะโอเคเนาะ ตรงนี้ป้าปาพูดได้ไม่ชัดเจนไง FC นะ เพราะต้องตรวจดูสภาพเหรียญอย่างป้าปาไม่ตรวจใช่ไหมป้าปาบอกคร่าวๆแล้วก็จบไปเลยผ่านการใช้งานไม่ผ่านนะอ่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญ1 บาทปี05หลังตราแผ่นดิน FC ฮะอ่ะประมาณเนี้ยใครที่มีนะผ่านการใช้งานแล้วป้าปารับซื้อเหรียญละ ประมาณ4 บาทเท่านั้นเองถ้าผุก่อน FC ฮะเราก็อาจจะต้องถูกคัดแยกออกไปโอเคเนาะใครที่มีนะฮะสามารถติดต่อช่องของป้าปามา อ่ะ1 บาทปี05หลังตราแผ่นดินก็ยังคงเป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่9เราสังเกตว่าเหรียญสมัยรัชกาลที่9ลองสังเกตไหม FC เนี่ย ห่อเนี้ยรัชกาลที่9ทั้งหมดและห่อนี้ก็ใช่ป้าปาบอกแล้วว่า เหรียญสมัยรัชกาลที่9เนี่ยเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงโด่งดังในวงการเหรียญบ้านเราค่อนข้างโอ้โหที่สุดเลย FC ฮะอันนี้เป็นครุฑปี22เป็นครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2522ใครที่มีฮะสามารถติดต่อช่องของป้าปามาก็รับซื้อกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ12 13 14 บาทอะไรประมาณนี้แหละนะเขาป้าปาจะรับซื้อต่ำกว่า ปี20อยู่ประมาณบาทหนึ่งอะถ้าปี20รับ15ถ้าสภาพสวยงามนะฮะ15ก็ผ่านการใช้งานนั่นแหละถ้าเป็นปี22ก็จะประมาณ14 บาทถ้าสภาพเดียวกันใกล้เคียงกันโอเคไหมฮะนะก็ราคานี้ถือว่าใช้ได้อยู่ในยุคปัจจุบันวันนี้เลยนะ F4 ปาปารับซื้อนะคุดเฉียงนะฮะมาเรา มาดูชิ้นต่อมา FC ฮะ มาดูชิ้นต่อมากันเลยอันนี้เป็นเหรียญ1 บาทเหรียญ5 บาทเรือหงส์ปีพ.ศ. 2530 FC ใครที่ มีเหรียญ5 บาทหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2530 หลายคน FC ฮะส่งมาเหรียญหนึ่งแล้วบอกว่า อ้าวไหนเขาซื้อกันเหรียญนึงตั้งเป็นหมื่น <laughs> FC ฮะน่าจะเป็นหมื่นเป็นแสนนะตรงปีพ.ศ. 2529 นะที่เขา สร้างมาเป็นรูปแบบคล้ายๆเหรียญตัวอย่างอะแต่เขาอาจจะไม่ได้ผลิตจริงนะก็เคลื่อนมาปีพ.ศ. 2530 เลยปีพ.ศ. 2529 น่าจะมีโครงการที่จะผลิตเหรียญ5 บาทเรือหงส์ใช่ไหมฮะแต่บังเอิญไม่ได้ผลิตก็โยกย้ายมาอีกปีหนึ่งใช่ไหมเป็นปีพ.ศ. 2530 เลยประมาณเนี้ยก็ได้ผลิตเหรียญ5 บาทเรือหงส์แต่ยอดจำนวนการผลิตเขาเยอะ FC ฮะ รู้สึกเท่าไหร่นะ41 ล้านกว่าเหรียญใช่ไหมประมาณนั้นแหละปีพ.ศ. 2530 นะเนี่ย ถ้าหากนักสะสมท่านนี้เขาเชื่อว่าปีพ.ศ. 2530 คามือปปาเนี่ย เหรียญละ 5,000 10,000 ขึ้นไปเนี่ย เขาคงไม่ส่งให้ช่องของปปาหรอก FC เนี่ยปปารับซื้อเหรียญละ 7 8 9 10 บาทเท่านั้นเองผ่านการใช้งานนะถ้านักสะสมท่านนี้เขาไม่รู้ข้อมูลเหรียญมาก่อนเลยเนี่ย รับรองเขาไม่ส่งขายสูงสุดผ่านการใช้งานสูงสุดนะครับบังเอิญเหรียญละ10 บาท9 บาท8 บาทแน่นอนฉะนั้นก็ดูคลิปนี้แล้ว FC ให้เรารู้เลยว่าอ๋อจริงอย่างคุณประปาพูดเลยแล้วถ้าเหรียญมีราคาเหรียญหลักหมื่น FC หาเชื่อเลย จะหาส่งมาสักเหรียญหนึ่งก็กระทั่งยากนะถ้าจะเห็นคามือประปาระดับเนี่ย นะแน่นอนต้องผลิตออกมาเยอะ FC ต้องเข้าใจด้วยนะฮะหลายคนที่ไปดูคลิปสั้นแล้วช่วงนี้จะมีปัญหากันเยอะเลยคลิปสั้น <laughs> คลิปสั้นนะครับ FC เขาไม่ได้ให้ เนื้อหารายละเอียดใช่ไหมฮะเขาหยิบมาเหรียญเดียวแล้วเขาก็ไม่ผิดเลย FC เพราะว่าเป็นคลิปสั้น นะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเขามาสอนให้เรานั้นไปดูข้อมูลจำนวนการผลิตของเหรียญนั่นแหละนะถึงเขาจะหยิบมาเหรียญเดียวปุ๊บรับซื้อใครที่มี5 บาทเรือหงส์ ทุกเหรียญอะไรประมาณเนี้ยเหรียญละ 50,000 เราก็ไปกดดูไปกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดอะไรเขา ท้ายที่สุดแล้วนะ FC ก็ต้องมาถามช่องของป้าปาเป็นบางส่วนนะป้าปาก็ไม่จะพูดยังไงก็ต้องบอกตรงคลิปนี่แหละท่านก็มาดูคลิปช่องของป้าปาบ้างนะเห็นป้าปาเปิดกล่องดูเหมือนจะช้าล่ำไรใช่ไหมฮะไม่อยากจะดูแล้วพูดเม็ดแต่น้ำเนื้อก็ไม่มีโอ้โหไปดูเนื้อคลิปสั้นเป็นไงฮะเหรียญละ 50,000 ตามหาเขาก็ไม่เจอนะดูเนื้อล้วนๆเลยฮะเนื้อติดคอเลยต้องมีน้ำสดบ้าง FC นะเนื้อติดคอต้องดูน้ำบ้าง หลังจากนั้นเรามาดู FC ฮะอันนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ยเดี๋ยวเป็นพระเศียรเอียงระวางไว้ก่อนนะฮะเราอันนี้เป็นปี 34 FC ฮะปอปาขออนุญาตตัดเลย เป็นถุงเล็กปอปาเปิดไม่ได้ปอปาใส่ถุง FC จ๋านี่คือเหรียญ10 บาท2สี ปีพ.ศ. 2534 ใครที่มีฮะ ใครที่มีปอปารับซื้อนะโอเคเนาะวางไว้ฮึบหลังจากนั้นมาเป็นปีพ.ศ. 2543 เนี่ยตอนนี้ใครมีส่งมาได้ใน FC ฮะนะปี 34 43 44 53 อะไรประมาณเนี้ย นะใครที่มีฮะแล้วปี 40นะปะปาอยากได้สัก500 เหรียญ ซึ่งตอนนี้ราคาเขาแทบจะไม่เกินหน้าเหรียญถ้าเป็นปี 40 นะ FC เดี๋ยวพูดตรงนี้ก่อนเนาะอันนี้เป็นปี 43 ฮะใครที่มีปอปาก็รับซื้อแต่ราคาไม่แพงตอนนี้ไม่น่าจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ13 บาท14 บาทได้ไหมประมาณนี้แหละนะท้ายที่สุดแล้วพอนักสะสมเขากลับมานิยมเล่นหากันเล็กๆน้อยๆก็FC ฮะก็เริ่มจะมีสีสันในวงการเหรียญบ้านเราอีกละนะโอเคเนาะปีนี้ละปีอะไรกันเอ่ยอันนี้เป็นปี 44 เอามาจริงๆ FC ฮะใครที่มีนะฮะปีพ.ศ. 2544 ปอปาก็รับซื้อเดี๋ยวรอดูราคากันแป๊บนึงก่อน FC ฮะทางด้านราคานะตอนนี้ก็ขายกันไปก่อน เพราะว่าล่าสุดเนี่ยใครเห็นไหมปอปาได้รับมาเยอะเลยปอปาขายออกช่วงนั้นพอชื่อเสียงเขาเงียบไปพักหนึ่งไงปี 44 กับปี 43 ปี 44 43 34 42 เห็นไหมปอปาขายออกต่ำมากเลย ต่ำมากเลยและยิ่งเป็นปี 44 และ 43 เห็นไหมขายออกระดับต้นทุนซื้อเข้าเลยที่ผ่านมาหลังจากนี้ไปก็น่าจะขยับกันสักนิดหนึ่งเพื่อให้ปอปาได้กำไรสัก นิดหนึ่งนะเพื่อเอามา บำรุงช่องต่อไปใครเห็นไหมปอปาขายออกเหรียญละ15 บาท ช่วงนั้นยังขายยากด้วย คือตัวนี้วงการเหรียญนี่สับสนเลยนะ FC ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะนะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยปอปาบอกเลยว่าสับสนกันไปหมดเลย สับสนอลหม่านฉะนั้นก็ต้องทนเอากับราคาเหรียญที่ไม่แพงนะโอเคเนาะมีอีกไหม ปีนี้ล่ะอันนี้เป็นปีพ.ศ. 2542 42 ใครมีปอปารับซื้อ FC ฮะรับซื้อ นะ อ่ะเนี่ยเป็นปี 42 เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่ 3 FC ฮะ เป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่ 9 ใครที่มีติดต่อมาปอปารับซื้อ โอเคเนาะวางไว้ปุ๊บ จบละ10 บาทแต่นี้มาดูอันนี้จะเป็นเหรียญ1 บาทเนี่ย1 บาทเรือหงส์เนี่ยปอปาไม่มั่นใจเลยว่าปัจจุบันวันนี้เขาซื้อเข้ากันเท่าไหร่ นะ ก็เห็นขายออกกัน2 บาทบ้างอะไรประมาณอันนี้เป็นหลังวัด FC นะอ๋อจริงๆด้วยบินเรือหงส์ควบนะเนี่ยหลังวัดกับเรือหงส์เนี่ยเดี๋ยวว่าปา ปรึกษากันก่อนนะว่าจะรับซื้อเท่าไหร่ รับซื้อ2 บาทขายเท่าไหร่ FC ฮะก็คงจะเป็นเหรียญที่ ให้ติดมากันเรื่อยๆแต่ก็คงจะต้องมาทำใจทางช่องเนี่ยช่องก็คงจะขายออกไม่ได้กำไรอะไรกัน FC ฮะนะ อ่ะหลังวัดกับเรือหงส์1 บาท FC ใครที่มีนะฮะนะก็ไปคุยกับแอดมินเอาละกันนะว่าเขา ปาจะให้รับตลอดเลยไหมนะเพราะราคาไม่สูงตอนนี้ปาไม่มั่นใจว่าซื้อเข้ากันเหรียญละ1.50 บาทหรือเปล่า FC เนี่ยนะ ปาไม่มั่นใจนะปัจจุบันวันนี้ใครเห็นไหมปาเลิกขายไปหลาย EP เหมือนกัน นะเพราะพอเราไม่ประกาศรับซื้อเนี่ย FC ช่วงราคาผันผวนเนี่ยตกลงมากๆเราจะรับซื้อเท่าไหร่เนี่ยนะก็ต้องดู ซื้อถูกก็บอกว่าซื้อถูกใช่ไหมฮะพวกเขาผลิตออกมาเยอะเยอะแล้วพอดีเขาไม่ได้รับความนิยมเต็มพิกัดกับ FC เนี่ยมาก็จะมีปัญหากันบ้างเนาะ อ่ะ ช่วงไหน FC ปอปาไม่เกรงใจนะถ้าตลาดเหรียญเล่นหาต่ำมากเหรียญที่ผลิตเยอะปอปาก็จะบอกตรงๆเราส่งไม่ได้เราก็เก็บไว้ก่อนเนาะเราก็เก็บกันไว้ก่อนบ้างอะไรบ้างนะฮะ อ่ะวางไว้ FC ฮะเขาบอกว่าพระเศียรเอียงเอียงมากน้อยแค่ไหนปอปาจะให้ดูกันเผินๆก็พอนะ อ่ะเอียง FC เอียงมากน้อยแค่ไหนวางไว้ก็ถือว่าเอียงอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเป็นพระเศียรเอียงไม่เยอะเป็น อ่ะก็เห็นเอียงเหมือนกันให้ FC นะ อ่ะถ้าพอจ่ายเกินหน้าเหรียญได้เราก็จ่าย FC ปอปาก็รับมาขายราคาไม่แพงบางทีพูดหน้า EP ราคาเท่านั้นเท่านี้นะ <laughs> เราก็แค่ว่าจะแบบบอกราคาปล่อยทิ้ง FC ฮะ ก็บอกราคาปล่อยทิ้งกันบ้างปอปารับมาเพื่อเป็นสีสันในช่องของปอปาเนาะเห็นว่าราคารับซื้อเข้าเอสเจ้าของเหรียญเขายอมรับได้ว่าการตลาดเขายังไม่เล่นหากันเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยนะอย่างน้อยช่องปอปาก็ช่วยรับซื้อ อย่างน้อย FC ฮะนะปี56 57เนี่ย นะถ้าปอปาไม่รับใช่ไหมท่านก็ขายที่ไหนไม่ได้เลยถ้าเกินหน้าเหรียญไปเล็กน้อยก็อย่าเพิ่งว่าปอปาใน FC ฮะอย่าเพิ่งว่าปอปารับซื้อเหรียญถูกนะอ่ะอย่างเหรียญ10 บาทเหมือนกันนี่ FC ฮะนะ10 บาทเนี่ยเกินหน้าเหรียญกันไม่เท่าไหร่เอง นะ อย่างปี44 43ตอนนี้ราคาซื้อเข้าปอปาไม่มั่นใจว่าจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ12 13 บาทหรือเปล่า นะอย่างปี43 43กับ44เนี่ย FC โอเคเนาะ ทางด้านราคาเหรียญตัวนี้ต้องทำใจเอาด้วยจนปอปาแทบไม่อยากจะทำคลิป FC นะจนมาช่วงหลังเห็นไหมช่องต่างๆก็จับมาเหรียญเดียวเลยทำคลิปวิดีโอสั้นจบไปเลยดีกว่า นะเป็นการนำเสนอ หลายคนก็ เข้าไปดูกันตรงนั้นก็ไปดูกันไปก่อน FC ฮะปอปาก็ทำคลิปสั้นเหมือนกันแต่ปอปาก็ ไม่กล้าทำเหรียญราคาแพงไงเพราะปาขายเหรียญซื้อเหรียญราคาแบบนี้ก็ขายออก ไม่แพงด้วยอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวถ้ามีเหรียญเด็ดๆเมื่อไหร่มีเหรียญจริงเมื่อไหร่เดี๋ยวปอปาทำให้ดูโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ขอบคุณเจ้าของเหรียญจากจังหวัดกาฬสินธุ์ คลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้สวัสดีครับ